เอ๊ะ มีตรงไหน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
นี่แหละนี่แหละอะหน้ามึงอ่ะ
ประตูแดงตายหนึ่ง
ตะเฟน
แล้วก็แล้วก็บ้านแดงมีจ้า
มึงไปเก็บเซตกูเล่นไอ
เอ้าพี่เฟรนตายเหรอ
้เบสมึงไปเก็บเซตกูเล่น
เออ ตะเฟนไปยืนเออให้เขายิงเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เบส ไม่ใช่มันมันทักไม่ไปเมื่อกี้เนี้ยโอ้โห งั้นกูจะว่าไอ้เหี้ยกูทำไมไม่มันไม่ไปวะไอ้เบส
อืม แป๊บนึงนึงผมกำลังอ้อม
ไอ้เบสถ้ามึงไปเก็บเซตกูเล่นเล่นง่ายกว่าเชื่อกูนี่
ใจเย็นดิ จะไปเก็บยังไงแกยังตายอยู่ตรงนั้นจะบ้าเหรอ
ไม่ใช่มึงอ้อมลงทางที่เรามา
ใจเย็นดิ สักครู่นึงมันวิ่งมาชาร์จ
ใช่เหรอ บอทหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ไม่รู้
มีบ้านแดง เฮ้ย
โอ้โหจ้า
ไหนตกไหนตก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เบนเบนครบดิ
มึงรออะไรเบน
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยมันน็อกไปตัวนึงหมี
โถไม่ได้ กูไม่ได้เฮีย
บอดขวาบอดขวาบอดขวาบอดอาขวาบอดเหลือตัวหน้ามึงตัวเดียว
จ่าลีก่อน
ไอ้เหี้ยเบนโอ้โหเหี้ยเอ้ย ไม่น่าเลยว่ะกู กูนี่แหละไม่น่าเลย
มันล้มไปมันมันล้มไปตัวนึงมันมันตายไปตัวนึงนะอ่ะ
จ่ามาแล้วจ่า
เฮ้ย ระเบิดปะวะ
จ่านอนจ่านอน จ่านอนจ่านอนลีก่อนลีก่อนจ่าลีก่อน ไอตัว เอ็ม เค ในในโกดังยังไม่ตายนะ
มีตัวเอ็มเคในโกดัง
เฮ้ยมันชุบเพื่อนปะ ไอ้
เอ้ยมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเนี่ย
มันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน
ดึงไหนได้ปะ
ได้ได้จ่าได้ได้น้องน้องตายในนี่ น้องล่องล่อง
นอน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 
เอสโฟก็เก้าก็ห้ามกันนะจ๊ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้โหไอ้เหี้ยไนท์
เอ็มเค เอ็มเค มันยิงบอลยิงบอล
มันยิงพี่ พี่ยิงพี่ยิงมันไม่ตาย
เอาย้อยนี่ยิงบอล
กูบอกแล้วเอห้าสิบกูบอกมาแล้วไอ้เหี้ย
ก็ต้อง
ไอ้เหี้ยยิงโดนแล้ว
เออาสามสิบกูบอกมาแล้ว
โว้
ยิง
ถ้าเมื่อกี้นี้ไม่
ย
ยิงโดน
ไอ้นั่นไม่ตายแล้วน่ะถ้าโดนเอ็กอะ
ไอ้เหี้ยไม่ตายไอ้สัตว์เอ้ยโดนเต็มเต็มตัวเลย
วันนี้เป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยกู
ไนท์เนี่ย
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้หย่อนเลยเมื่อกี้เราหย่อน
เจ็บ
energy เราเลยไม่พุ่ง
อ่ามันเจ็บมากเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่กู
เฮ้ย
กูยิงกับมันอยู่แล้วเดินไม่ไปเย็ดแม่กูเลยโมโห
ไม่นึกว่าในโกดังมันบอดไง แสดงว่าตรงฝั่งซ้ายระเบิด
กูเนี่ยปาระเบิดใส่มันกูยิงเพื่อนมันล้มไอ้เหี้ย
แล้วไอ้ตัวประตูแดงให้น้องยิงอ่ะไม่รู้ว่าไหนด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้แต่ปืนถ้าเป็น เอ เอส เมื่อกี้มันตายห่าไปแล้ว
เออไอ้เหี้ยมันไม่ได้พูดเลยนั่นแหละ มึงอะไรไอ้เหี้ยมันบอกแล้วอย่าเอาเออาร์มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเงียบเงียบเงียบ
ยิงคนไม่ตายไอ้เงียบเงียบเสียงดังเดี๋ยวมันได้ยิน
ไม่เราพูดอะมันไม่ได้ยินหรอกเราพูดอะมันไม่ได้ยินหรอกฮัลโหล
อ๋อโอเค
แต่ไออาร์ไม่ได้ยินเรื่องเรื่อง
นี่ไงข้างนอก
จ้ะตรงกระจกสาม
เฮ้ย
มันเช็คอยู่มันเช็คอยู่
ช่องที่มัน จ้ะลองดูกระจก
ศพกูอะศพไอ้หมีอยู่เนี่ย
กระจก
มันต้องเข้ามาเอานี่ดิ
ไม่จ่ามันยิงมันเห็น มันขึ้นมันขึ้นข้างบนข้างบนมันจะเห็นหน้าต่างข้างบนป่ะ
มุมขวา
มันยิงใคร
หน้าต่างมุมขวา
หน้าต่าง
มุมมุม
มุมมุมซ้ายอ่ะ
แตกแตกซ้ายหมดอ่ะ
เนี่ย
มันเป็นกำแพงแตกจ้า
มันยิงแปลกๆว่ะ มันยิงเหมือนล็อกเลยอ่ะไอ้เนี่ยมันยิงเหมือนรู้ว่าจะโผล่อะ
ข้างหน้า
มันยิงแปลกๆจริงนะหมี
เขาไหนเนาะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่มันเห็นตั้งแต่ก่อนผมโผล่แล้ว และบอทมันอยู่ข้างหน้าผมด้วยทำไมมันไม่ยิงบอทก่อนตอนแรกมันมายิงผมก่อน
อย่าเดินไม่ได้เลยกูทีนี้
มัน คือมันเล็งรอผมเลย แล้วบอทก็ไม่ยิงมันด้วยนะไอ้เหี้ย โคตรเหี้ย
จะเห็นทางขึ้นทางขึ้นในโกดังปะมันอยู่ตรงทางขึ้นในโกดังอะจ้ะ
โอเคโอเค ขึ้นเนินยิง
มุมมุมโกดังฝั่งซ้ายมือจ้ะ
ทางขึ้นมุม ที่ที่ที่เราเกิดอะเราเดินตรงไปแล้วมันจะอยู่บนมุมซ้ายอะเพื่อน ที่เป็นเนิน
เออ
เออนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่ใช่
ปีนขึ้นไป
เดินเข้ามาในโกดังอะมันจะมีไอ้ทางที่มันกระแพงไอ้หลังคามันพังอยู่อะ
นึกภาพออกใช่ไหม
ยิงจากหน้าต่างตรงนั้นแหละ
โอเค
น้องโดน เนี่ยนั่นหมาหน้าหมาได้จ้ะ ข้างนอกข้างนอก
อ้อมเหรอ
มามาโผล่โผล่ โผล่โผล่
โฟโฟโฟอยู่โฟ
สวยจ้าเก็บได้
เออ
Richmanshop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันสิบห้า พบเจอกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทเงินรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวัน และกิจกรรมแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richmanshop ครับผม
smoke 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 ก่อน smoke ก่อนเพื่อน smoke ก่อนไม่ไหวเลย
มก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 
อาเก็บไม้ก่อนอาเก็บไม้ก่อน
มกมกมก ไปละ จากกูวิ่งกัน
ไหนเออไอ้เหี้ยชอบ เออชอบชอบไอ้เหี้ย
ชอบจังเลยเฮีย
เออส่วนหน้าแม่งไงเฮีย
หมกแล้ว
สัตว์
นี่แหละไอตัวเหี้ยนี่แหละยิงกูไอ้สัส
เดี๋ยวระเบิดตัวเองตายแม่งเลยเฮีย
กูยิงกูยิงมันไม่ตายไอ้สัส
เออ เฮ้ยหรือมันเหลือตัวเดียววะ
มัน เออผมไม่แน่ใจว่ามันเหลือตัวเดียวหรือเหลือสองตัว
ไม่มันเหลือข้างหลังอีก มันเหลือข้างหลังอีกไม่ใช่เหรอไอตัวที่อยู่ข้างๆกำแพงอ่ะ มันเหลือตัวที่อยู่ข้างกำแพงอีกไม่ใช่เหรอ ได้ไนท์แล้วก็ออกไปเล่นแม่งเลยเหี้ยไอ้สัตว์มันเที่ยว
จ้า จ้าจะเอาชัวร์ปะล่ะ ถ้าเอาชัวร์ก็ไปเช็คไอ้ตรงที่อยู่ตรงกำแพง
ไม่
ประตูแดงอ่ะ
วิ่งออกเลยก็
น้องยิงตายไปตัว
วิ่งออกเลยก็ได้นะน้องวิ่งรีเลยก็ได้
ไม่กูคิดว่ากำแพงมันมาตัวเดียวนะเว้ยเมื่อกี้ แต่กูว่ามันยังอยู่อีกอะเชื่อกูดิ
ไม่มันมันอยู่แหละแต่ว่ามันอยู่ข้างในไหมมาเสียงหลุดแล้วเห็นไหม
นี่ไง
ทำไมผมไม่ได้ยินวะ
นี่
อ๋อ
มาแล้ว มาแล้วอยู่ข้างกำแพง
เอาย่องย่องไอ้เหี้ย
อยู่ใกล้ๆมึงตัวนึง
แต่มีระเบิดปะล่ะระเบิดสุดอะโด่งๆอะ
สองตัวมันเหลือสามตัวเหรอ
ไม่เหลือสองตัวอยู่
เหลือสองไงผมยิงตายไปตัว
อะไรนะ เกาะมันเหรอไม่เกาะกู ก็เจ็บฝนตกไหม เฮ้ยเหี้ยกูจัดของไปเพื่อนใจเย็นๆมึงดูของเลยกูจะรอดไหม ไอ้เหี้ยนี่ปากหมาไหน แม่งกูต้องระเบิดทิ้งเลยเหี้ย ไม่อยู่แม่งนะอืม มึงต่อมันเหรอวะ สอนเด็กไปเนี่ยโอ้ยสอนเด็ก ต่อมือมาสองใบเลยเหี้ย โอ้ยปืนตะเปงนี่หว่าหนีจากที่ก่อน มันมัน ไอ้เหี้ยมันได้ช่องเดียวนี่หว่า ไปไหน
ทิ้งทิ้งแล้วเหรอ
ไม่ต่อเออยาวไปเลยเฮ้ยเฮ้ยที่อะไรเนี่ยแต่เอานะกูลงเลยอ่ะเออเออเออมึงสน
อ่า เราไปเซฟตับผมก็ชั่วโมงกว่าเนี่ย
เออ คุณกาแฟไปไหน
เขาบอกเลยว่ามันยาวยาวยาว
ไหนไหน
เนี่ย เนี่ยเอาฟังให้
ใช่เกียร์ที่
เหลือที่สิบเอ็ดนาทีสี่สิบวินาที มันแดงแน่สัตว์
โคตรแข็งแต่เต็มใจ
สองสี่สี่สองอะไรวะ ไม่ได้ครับ
หนูทอหนูทอแต่ผมเข้ามานั่งดักเขามีนามว่าเจ็บยับ ราชันซันเดย์ตามด้วยโมจิโมจิโม
จะไม่เก็บมีกล่องไอตัวไอตัวกล่องแปด
ไม่ไม่ใส่ไม่ไม่
มันมันไม่กล้าช่องนะแต่เอาเอาอยู่ซ้อนได้
แสนบอกเลย
ซ้อนได้
เต็มใจ เต็มใจ หนูทอหนูทอแต่ผมเข้ามานั่งดัก
เก็บไว้นี่
ดักรอคนที่ใช้ขาสวยสวย
เก้านาทีห้าสิบ
ว่าเจ็บยับราชันซันเดย์ ตามด้วยโมจิโมจิโมกระโดดซ้ำเป๊ะ โมกระโดดซ้ำเป๊ะหนูทอหนูทอแบบผมเข้ามานั่งดักดักรอคนที่ใช้ขาสวยสวย ตามด้วยโมจิโมจิโมจิ
โอ้โหเสียวออกไหนวะ
โดดซ้ำเป๊ะเข้ามาเปิดห้องตัดแสงบอกเลย
ของยังไม่ได้เก็บเลย
ก่อนเด้อ
อันนั้น
เช็คก่อนนะระวังมีตัวดัก
เหี้ยระเบิดก็ไม่มีอ่ะ
เด็กหมดเลย
เผื่อมีตัวดัก ตรงนี้กูโดนบ่อยมากเลย
อ้าวเหี้ยกูด็อกแท็กกูเก็บมาแล้วเนี่ย
เออก็อยู่กับมันแหละ
ขวาขวาระวังขวากำแพง วิ่งมา
บอทไอ้เหี้ย
มันยิงกูได้ไงวะไอ้เหี้ยอ๋อ ไอ้เหี้ยเอ้ยหยิบปืน